ไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กวันนี้นะก็มาแปลกอีกนิดนึงนะก็คือจะจัดการกับรถคันนี้นะ หลังจากที่เราใส่ให้ไก่อยู่มานานหลายวันละหลายเดือนละ เปลี่ยนฮะน้าเล็กจะ ปลูกสับปะรดสีนะสับปะรดสีที่ เราย้ายมาแล้วมันเริ่มฟื้นแล้วน้าเล็กจะเอามาลงในกระถางใบนี้ นี่แหละทำเป็นกระถาง สับปะรดสี
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ต้นน้าเล็กก็จะหากาบมะพร้าวสับนะก็หาจากง่ายๆนี่แหละตามสวนเรานี่แหละกาบมะพร้าวสับบ้างนะ เป็นเปลือกของ ต้นสำโรงบ้างใส่ลงไปนะ ก็เพื่อที่จะให้เขาเป็น ย่อยสลายเป็นอาหารของ สับปะรดสี ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ขนาดไหนไม่รู้ว่าปลวกจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวน้าเล็กจะเทดินผสมลงไปอีกนิดนึงนะ เอาดินเก่าจากชวนชมนี่แหละ น้าเล็กก็จะคลุกเคล้าดินลงไปด้วยนะเป็นดิน ที่ใช้ปลูกชวนชมนี่แหละ ผสมกาบมะพร้าวสับ ก็จะเอาสับปะรดสีมาลงไว้นะ คือต้องการให้เขาชุ่มชื้นเวลาเขา รากเขาออกมันจะได้มีที่หาอาหารนะไม่ใช่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียว ไอ้กาบมะพร้าวใหญ่แบบเนี้ยอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว มันอาจจะแห้งได้นะเวลาเรา ปล่อยให้ขาดน้ำ แต่ถ้ามีดินอย่างนี้รับรองว่าดินจะช่วยอุ้มน้ำไว้ด้วยนะ เนี่ยสับปะรดสีที่เราแยกออกมานะ รากของเขาพร้อมที่จะเดินแล้ว เราก็จะเอาใบเก่าออกนะพวกใบแก่ๆนี่ออก ใบแห้งเนี่ย นี่ ลำต้นนั่นเล็กก็ตัดออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันยังเปียกอยู่ลำต้นยังดีอยู่นะไม่ไม่ใช่ว่าลำต้นเน่าแล้ว หลังจากนั้นน้าเล็กก็จะเอามาเสียบเลยนะมาเสียบใส่กับพวกกาบมะพร้าวอะไรเงี้ยแบบง่ายๆนะเสียบเสียบเสียบวางไว้เลย นะ นี่แหละฮะ แล้วก็ รดน้ำให้ทุกเช้าให้เขาชุ่มชื้นและให้เขา ออกราก ก็เป็นวิธีการง่ายๆการปลูกสับปะรดสีของน้าเล็กนะฮะไม่ได้พิถีพิถันอะไรเลยฮะ ใครดูนะ วิธีน้าเล็กก็ถือว่าเป็นงานหยาบๆแต่ว่าเราเข้าใจธรรมชาติไงเราเข้าใจธรรมชาติเราไม่ต้องไปละเอียดอะไรมากมาย นะเดี๋ยวหลังจากนั้นน้าเล็กก็จะรดน้ำกัน นี่แหละฮะ รถเก่าๆเราเอามาทำเป็นที่ปลูกสับปะรดสีซะ ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่น่าจะสวยงามนะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆของน้าเล็กฮะนะ ใครอยากจะเลียนแบบก็ได้นะใช้ของให้คุ้มค่า แต่ว่าเราต้องเข้าใจ วิถีของ สับปะรดสีว่ามันชอบบรรยากาศแบบไหน สำหรับต้นนี้มันเป็นไม้ที่ ชอบแดดนะ อยู่กลางแดดได้ แต่ว่าถ้าปลูกใหม่ๆเราก็อยู่ในร่มลำไรไว้ก่อนจะดี นะรอให้รากเขาฟื้นรากเขา เดินดีก่อนค่อยเอาออกโชว์บนแดด ถ้าเราปลูกในที่ร่ม มันก็สวยเหมือนกันแต่ว่าใบจะออกโทนสีเขียวกับขาว นะ แต่ถ้าปลูกกลางแดดนะ มันก็จะออกโทนสี แดงสีส้มนะ อ่ะครับผมสลับมาดูไอ้ที่ปลูกในร่มมันจะเป็นแบบนี้นะที่น้าเล็กปลูก มันจะออกโทนสีเขียวนะ เขียวขาว นี่คือสับปะรดสีที่ปลูกในร่มนะ ก็ชุดที่น้าเล็กปลูกไว้เมื่อกี้นี่แหละนะพันธุ์เดียวกัน ตัวนี้นะเล็กก็ ย้ายมาปลูกในแดดนะสีเขาเริ่มออกแล้วนะเนี่ยฮะ สีเริ่ม ออก โทนแดงๆนะตรงโคนเห็นไหม นะ เนี่ยแหละสับปะรดสีนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ